ไป กาชากับตู้ ตู้อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีตู้อะไรเลย กาชากับตู้อะไรก็ไม่รู้ จัดเลยปะ เอาไหนก่อนดีอ่ะ มีเยอะแยะเลย เอ่อ เอาเปิดแบบธรรมดาก่อนแล้วกัน เปิดธรรมดาก่อนไป เออ ตอนนั้นผม ตอนนั้นผมกด กดตรงไหนวะ กดอันนี้ ตึ้ง เออ ไปเลย อุ้ย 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 ตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอ เบาได้เบา ตั้งแต่รอบแรกเลยก็ไม่ไหววะ <laughs> เกินไปบางทีอะ <laughs> เกินไป รอบแรกก็เอาเลยวะ โคตรสุด เมื่อกี้กดตรงแผ่นทองแล้วรู้สึกไม่ work ไง ตรงเลขสิบแล้วกัน เกินไปบางทีอะ เออ ได้ ได้ม่วงยังดี เออ ไป อุ๊ย อันเดียวเหรอ ขอสักทีเถอะ แบบ ขอตัวหน้าตู้กับเขาบ้างเถอะ คือ สุ่มมาไม่เคยได้ตัวหน้าตู้กับเขาอะ โคตรเซ็ง
Your own mind is your most complicated and valuable.
เออ ฮะ ยังได้ใช้อยู่ลุง เออ แต่ตัวเดียวไม่คุ้มเลยว่ะ กดกันทางไหนอะทุกคน กดกันตรงไหนเอ่ย อ่ะ ไป กดทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ทางด้านบน หมุนหมุนหมุน ซ้ายซ้ายขวาขวา ปิ้ว เอ้ย ได้สักสามตัวคุ้มอยู่ <laughs> ตัวเดียวไม่คุ้มเลย สี่ดาวตอนนี้ ตอนนี้ได้ตัวอะไรคุ้มวะ สี่ดาว โอ้ย เกลือ เกลืออีกแล้วครับผม เดี๋ยว เราไปสายมูกับเขาสิแปดแปดแปดงั้นเหรอ ได้ ไป มู ไปมูกับเขาดีกว่า ขอ ขอซุดละกันอยากได้ซุดอะ ขอซุด ขอคาร่า ขอซุด ขอคาร่า ขอยูนาส <laughs> ขออะไรอีก เออ <laughs> เกมที่เรารัก <laughs> เกมที่เรารัก เออ ส่งอีโมจิไปด้วย ไป <laughs> ไป ได้ ได้แน่ อุ๊ย ไอล่าเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมเอาลงโคนอส ใช่ใช่ใช้อยู่ไอล่า อบิเกลไปกับทีมไหนถึงจะปัง โอ้ย อบิเกลต้องถามคุณยูวะ คุณยูเขามีนี่ ไป test มาว่าไงบ้างอะ โอ้ ไม่ได้ใช้เลยปะโต ไม่ได้ใช้เลยสจวตเอามาทำไม เฮ้ย มูขนาดนี้ได้ยังไม่ใหม่เหรอ อมเพียง อมเพียง อมเพียงต้องมาแล้ว ป้าบ โอ้ย <laughs> เห็นสีลุงแวบแรกดีใจแล้ว <laughs> แต่มอง สีฟ้า โอเค โอ้โห เฮ้ยไหนอะไร ใครกรีดอะไร ไหนได้เหรอ อาเมด <laughs> ได้เมดเหรอ เฮ้ยผมผมก็อยากได้อยู่ อาเมด เออ ตัวฮิวผมยังไม่ อ๋อ ซ้ำอาเมด อ๋อ แย่ๆ เอ้ยผมกดหมดเลยละกัน หมื่นเพชรเนี่ย กดหมดเลยละกัน ของมันต้องมีอ่ะ รู้สึกว่าของมันต้องมี กดไปให้หมด กดให้หมด อุ้ย เมื่อไหร่คาร่าจะมา โอ้ย ตัวเดียวเอง ไม่คุ้ม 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 การันตียัง ยัง มันต้องได้การันตีเหรอวะ ฮะ ได้อะไรโอ้อเล็กซ่า อีกสี่สิบอ่ะการันตีอ่ะอ่ะการันตีขอขอดีๆแล้วกัน ทางไหนดีอ่ะทางนี้แล้วกัน ป้าบ หืมม่วงลุงเหรอ ม่วงลุง ม่วงลุงตัวอะไรดี ม่วงลุงก็แพนโดล่าแล้วกันใช้บ่อย ไม่มากลางทางแล้วมันกะจะเอา มันกะจะเอาการันตีใช่ไหมเนี่ยโอ้โห การันตีแทบทุกรอบ เฮ้ย เฮ้ยตัวตัวนี้ผมยังไม่เคยได้เลย จริง เทเลอร์ <laughs> เล่นมายังไม่เคยได้เลยตัวเนี้ย แย่ในที่สุดเราก็มีสีดาวตัวนี้สักทีโอ้โห ไม่เสือจังหวะนี้ไม่เสือแล้ว <laughs> มีแต่คนคลั่ง ไป ภาพ ยังอีกเหรอ การันตีแล้วล่ะจังหวะนี้ ม่วงอันเดียวเอง เทเลอร์ เล่นมาตั้งนานเพิ่งได้เยี่ยมไปเลย ไปเอาหัวใจมาอย่างนี้รู้เรื่อง โอ้มงลุงสอง เฮ้ย ยี่สิบโลการันตีจริงเหรอ เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าการันตีอ่ะ ขอคาร่า <laughs> ไม่ให้สักทีวะ มาเหอะจังหวะนี้คาร่า คาร่าจงมา เฮ้ย เฮ้ยผม ผมฟ้าสามสิบโลแล้วนะเว้ยเอาจริง เนี่ย คือแบบสามรอบมันได้ฟ้าหมดอะ เฮ้ยมันเกินไปเกินไป โอ้ เกิน เพชรหมดแล้วอะเพชรหมดแล้ว เกินอันนี้การันตีแล้วนะ โอ้โหล้างตู้อ่ะ เกิน กดตรงไหนดีใครกดได้คาร่าตรงไหน ออกกดหน่อย โอ้โห คาร่ามานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คำคาร่าคาร่าต้องมีลอลิงด้วยถ้าคาร่านั้นไม่เอา <laughs> ขอคาร่าอื่นนะคาร่าที่เป็นฮิวไม่ใช่พิษ อืม อันนี้ ไป กดตรงสีทองนั่นแหละ เออ เรากดซ้ายขวาแล้ว เรากดด้านบนแล้วกัน ไป ไป ฮัลโหล stream อยู่
Protein, low carbs, no trans fat.
อ้า อยากจะร้องไห้ ลบเกม กูสั่งเงียบๆแล้วนะ โอ้ย ลบเกมลบเกม เลิกเล่นเลิกเล่น เลิกเล่นเลิกเล่น โคตรเศร้า โอ้ย โอ้ย โอ้ อุ้ย อุตส่าห์แบบเงียบๆแบบโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจแบบ มันต้องมาแล้วคาร่า อุ้ย อุ้ย ลบเกมลบเกม โอ้ย เศร้าเลย เกมที่เรารัก เกมที่เรารัก เรารัก อืม เศร้าเลย <laughs> เศร้าเลย หมุนอันนี้ดีไหมอ่ะ อาซิเมอร์เลยอ่ะ โอ้ เออ เออไป อืม หมดคำจะพูด เหนื่อยเลย กลิ่นมันตุตุตั้งแต่แรกแล้วปะที่ฟ้าแบบฟ้าสามสิบโลอ่ะมันก็เกินไปฟ้าสามสิบโล อ่า อ่า เลิกเล่นเลิกเล่นไม่ stream แล้วเลิกเล่น <laughs> อืม อืม โอ้ยแต่ละตัว เศร้า
Now it's my turn.
พูดไม่ออกแล้ว เออไม่ค่อยดีเวลานี้ <laughs> ปกติก็เปิดเปิดเวลานี้ปะ ผมเปิดดีไว้อันเนี้ย อบิเกลอะจำเป็นปะ ไม่ค่อยจำเป็นปะอบิเกลอะรู้สึกเฉยๆปะ อืม เอ้ย ลบเกมมาลบเกมลบเกม เลิกเล่นเลิกเล่น <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เย่เย่เย่ เวลานี้เวลาเกลือ เออว่ะปกติเราก็เปิดกันเวลานี้ป่ะ ปกติก็เปิดสามทุ่มสี่ทุ่มป่ะ ไม่เป็นไรเก็บเพชรใหม่ ครั้งหน้า ครั้งหน้าเปิดสักห้าทุ่มเที่ยงคืนดีกว่า รู้สึกว่าสามสี่ทุ่มเราเกลือทุกรอบเลย แล้วเปิดมากี่ตู้นี่เปิดแบบสามทุ่มสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม เออสงสัยเวลาเกลือแฮะ <laughs> บอกแล้ว เล่นมาเยอะนะ ไม่ให้เกียรติคนเล่นห้าเดือนเลยอ่ะเกินเอ้ยเกินไปเปล่าตั๋วฟรีอ่ะตั๋วฟรีอ่ะเกินไปเปล่าเกินเราไปเปล่า <laughs> ตั๋วฟรีเกินไปเปล่า
No one can silence the sound of thunder.
ตั๋วฟรีเกิน ไปเปล่า เออตั๋วฟรีอ่ะเกินไปเปล่า คารวะฮะเกมที่เรารักว่ะ <laughs> เอาเว้ย ให้ปลอบใจปลอบใจ <laughs> เอาเว้ย ตั๋วฟรีอ่ะเกินไปเปล่า <laughs> เอาละเล่นสบายแล้วอย่างนี้ ตั๋วฟรีอ่ะเกินไปเปล่า แต่ยังแต่เราก็ไม่มีฮิวเหมือนเดิมป่ะ เราต้องการฮิวฮัลโหล <laughs> เออขู่ว่าจะเลิกเล่น เอาซุดมาให้เฉย ไม่แต่เราไม่ต้องการตัว damage ไง เราต้องการฮิว เราต้องการคาร่าคาร่าเท่านั้น เออ มูได้ผล จะเรียกว่าได้ผลหรือฟุกวะ <laughs> การันตีลูคัสนะ เอ้ย ไม่เรียกว่ามูมั้ง ตั๋วฟรีออกบ่อยกว่าเพชร จริง ไอตั๋วฟรีผมได้สองตัวแล้วจริงอะ ตั๋วฟรีผมรู้สึกผมได้ทอมามั้ง เนี่ยแล้วผมมาได้ซุดอีกตัวหนึ่ง <laughs> ทำไมผมไม่บ่นนะ เขาเลือกคนไง เขาเลือกว่าแบบเขารักใคร เออ โอ้โห สายมูมา เฮ้อ เฮ้ย กดไลค์ กดไลค์เลย <laughs> เกมที่เรารัก เกมที่เรารัก เอ้ย เกม เกมที่เรารัก <laughs> กดไหว้ อืม โคตรจะเอา ได้ตัวแบกมา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถือว่า ถือว่าก็ได้อยู่ <laughs> ได้ซุดมาถือว่าก็ได้อยู่ แต่ลูคัสก็นะ เหนื่อยใจ ประมาณนี้ โอ้โห รอบนี้คือแย่อยู่